สวัสดีนะคะ PEONY ก็วันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ทำงานมาเรียนมาก็อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยต้องการกำลังใจก็ ไปอะก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะมีวันดีๆของเราสักวันหนึ่งแล้วก็แบบการที่เราทำงานหนักเรียนหนักตอนนี้มันจะหนูเชื่อว่ามันจะเป็นผลดีในอนาคตของเราแน่นอนก็สู้ๆนะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ PEONY ก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสู้ๆ เชื่อว่าจะผ่านทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอน เพราะว่า PEONY ของคาร่าเก่งอยู่แล้ว เย่ <laughs> ค่ะก็จะมีวอปเปอร์คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยทำงานหนัก <laughs> อยู่ข้างๆทุกคนเสมอนะคะ <laughs> สู้ๆไปด้วยกันค่ะ
ค่ะฟอนนะคะก็ อยากจะส่งกำลังใจให้ PEONY ทุกคนวันไหนที่ท้อก็เปิดคลิปพวกเราทั้ง 5 คนดูได้ เพราะว่ารู้สึกว่า PEONY ก็เหมือนให้กำลังใจเรามาโดยตลอด เราก็อยากจะให้กำลังใจ PEONY ด้วยเหมือนกัน ก็ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่าทุกอย่าง มันมีทางออกเสมอ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะ ก็ต้องสู้ต่อไป ยังไงมันก็ต้องมีวันที่ทำให้เรายิ้มได้แล้วก็มีความสุขแน่นอนสู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ PEONY ก็ส่งกำลังใจให้เหมือนกันค่ะ ก็พวกเราทั้ง 5 คนก็เป็นกำลังใจที่สำคัญของ PEONY PEONY ก็เป็นกำลังใจที่สำคัญของเราเหมือนกัน ก็อยากจะบอกว่า สู้ๆกับทุกๆสิ่งที่กำลังจะผ่านเข้ามาณตอนนี้ที่กำลังเจออยู่หรือว่าในอนาคต เชื่อว่า PEONY สามารถผ่านไปได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดี PEONY นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ไม่ว่าวันนี้มันจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามที่รู้สึก negative ก็อยากให้รู้ไว้นะคะว่ายังมีคาร่าที่เป็น positive energy อยู่ตรงนี้เสมอนะคะสู้ๆกับสิ่งที่ทำอยู่ค่ะ
เย้